วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ร้านโอบ้านสร้างมิ่ง ร้านสีไทยข้าวสาร ภายใต้การอำนวยการของนายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอม่วงสามสิบ มอบหมายให้นายวุฒิชัยสอนถา ปลัดอำเภอ ลงพื้นที่ตรวจตราและสอดส่องการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อไม่ให้มีการกักตุนสินค้า และจำหน่ายสินค้าเกินราคา โดยมีการบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัด และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ม่วงสามสิบ ร่วมออกตรวจสินค้าในครั้งนี้ ผลการตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบร้านค้าที่กักตุนสินค้า และจำหน่ายสินค้าเกินราคาแต่อย่างใด เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมบริษัทเอี่ยมอุบลจำกัด ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้แต่งตั้งมอบหมายให้ นายสมเพชร สร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ สานฝันและยกระดับรายได้เกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการสานฝัน เกิดการบูรณาการจากทุกภาคส่วน ตอบสนองนโยบายรัฐบาล ส่งผลสัมฤทธิ์กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่แน่นอน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ตรวจสอบเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำมูล ตำบลกุดชมพู พังเสียหายจากน้ำกัดเซาะ ขณะที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้สำรวจออกแบบเพื่อที่จะซ่อมแซมใหม่ โดยให้ผู้รับจ้างเริ่มดำเนินการซ่อมแซมภายในเดือนมีนาคมนี้ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุบลราชธานี แยกจระแม โชเฟอร์หนุ่มรถห้องเย็นเสพยาแหกด่านตำรวจก่อนพุ่งชนรถผู้รับเหมาเมืองอุบลบาดเจ็บสาหัส เจ้าตัวสารภาพเพิ่งเสพยาบ้าก่อนมาเจอด่าน วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การอำนวยการของ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แปลงศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านของนางพิษ พงสัง ขณะนี้รถดับเพลิงของเทศบาลได้ระงับเพลิงลงแล้ว แต่ก็สร้างความเสียหายบ้านเกือบทั้งหลัง สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มีความห่วงใยผู้ใช้ทางข้ามม้าลาย และผู้ใช้รถใช้ถนน จึงมอบหมายเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานี ลงพื้นที่ตีเส้นจราจรทางม้าลาย ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัย แก่ผู้ข้ามทางม้าลาย และผู้ใช้รถใช้ถนน ณ บริเวณหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยได้รับความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายรักษาความสงบเทศบาลนครอุบลราชธานี จัดระเบียบการติดตั้งป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเท้า ตลอดจนเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ใช้รถใช้ถนน ภายในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกิติ กุบแก้ว ปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสุรศักดิ์ วงศรีมี หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายสรุต วงขัน ปศุสัตว์อำเภอน้ำขุ่น ออกตรวจติดตาม งานโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ณ กลุ่มแปลงใหญ่กระบือไพบูลย์ หมู่ สิบ ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ความก้าวหน้าของโครงการ และได้แนะนำเรื่องการจัดทำบัญชี และการบริหารจัดการกลุ่มให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกลุ่มเป็นอย่างดี เทศกาลตรุษจีนปีนี้สวนสัตว์อุบลราชธานี ชวนเที่ยวสวนสัตว์ อุปถัมภ์สัตว์ป่า สร้างพลังชีวิต เสริมสิริมงคลรับปีเสือ แคมเปญรับตรุษจีน ชวนเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานี ไหว้เทพเจ้าและเลี้ยงเสือสร้างพลังชีวิต สร้างสิริมงคลรับปีเสือ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้